ศิลปินลูกต๋าของมัมมี่ EP ที่ 1 พบกับลูกต๋าคนแรกน้องวินเมธาวิน ด้วยรอยยิ้มที่โชว์ฟันกระต่ายทำให้น้องวินได้เข้ามาเป็นลูกต๋าในใจของเหล่ามัมมี่ทั้งหลาย โอ้ยน่ารักจังเลยลูกเอ้ย ลูกต๋าคนที่สองน้องมิกสหภาพ ลูกต๋าที่ชื่นชอบการกินเป็นชีวิตจิตใจ บอกเลยงานนี้เหล่ามัมมี่ต้องหาของกินมาป้อนให้น้องๆทั้งวันแน่ๆ อ้ามกินเยอะๆนะครับ ลูกต๋าคนที่สามน้องเปรมวรุษลูกต๋าเจ้าของแก้มซาลาเปาที่เหล่ามัมมี่ทั้งหลายอยากจะเดินเข้าไปฟัดแก้มซาลาเปานิ่มๆคู่นี้ หมั่นเขี้ยวจริงๆ ต่อมาน้องอัพภูมิพัฒน์ลูกต๋าที่มาพร้อมกับฟันกระต่ายสองซี่หน้า พร้อมกับ skill การพองแก้มที่ทำให้เหล่ามัมมี่อยากจะเดินเข้าไปดึงแก้มพองๆคู่นี้จังเลย ลูกต๋าคนที่ห้าน้องฟุกธนัทลูกต๋าที่มาพร้อมกับรอยยิ้มแสนสนที่ทำเอาเหล่ามัมมี่ต้องตาหยีไปตามๆกัน ลูกต๋าคนที่หกน้อง GunAtthaphan ลูกต๋าตัวเล็กสุดน่ารักน่าชัง บอกเลยงานนี้ถ้าใครมาแกล้งลูกต๋าแล้วก็เหล่ามัมมี่ไม่ยอมแน่ๆ พร้อมจะปกป้องเต็มที่และก็จะฟ้องป๋าปีอีกด้วย ต่อมาภูวิน น้องภูวิน ลูกต๋าฟันน้ำนมที่เหล่ามัมมี่ช่วยกันประคบประหงมจนอยากจะจับมาป้อนนมกันเลยทีเดียว โตไวๆนะลูกจ๋า ไปต่อกันที่น้องกัฟคณาวุฒิลูกต๋าที่ชื่นชอบกีฬาฟุตบอลเป็นชีวิตจิตใจ จนทำให้เหล่ามัมมี่ต้องพร้อมใจกันมานั่งเฝ้าติดขอบสนาม ถ้าถูกหวยเดี๋ยวมัมมี่จะสร้างสนามฟุตบอลให้นะคะลูกจ๋า ลูกต๋าคนต่อมาน้อง ppkritt ลูกต๋าที่เป็นที่สุดของความคิ้ว จนทำให้เหล่ามามิต้องยอมแพ้ให้กับความคิ้วของลูกต๋าคนนี้เลยล่ะค่ะ ปิดท้ายด้วยน้องวอวรณรัตน์ลูกต๋าแสนสนที่ทำให้เหล่ามามีอยากจะเดินตรงเข้าไปหยิกแก้มสักทีสองทีให้หายซนกันเลยทีเดียว อยู่นิ่งๆนะ เดี๋ยวจะบอกน้องหยินมาตีเลย และนี่เป็นเพียง EP แรกของเหล่าบรรดาลูกต๋าทั้งหลาย ความน่ารัก ความโซน ความสนุกยังไม่จบ เหล่ามามิสามารถติดตามต่อได้ใน EP ที่ 2 อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ